ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตรบอสใน map Shindo และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหา10หาง ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอย yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะทุกคนฮะวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAISTUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าพันธมิตรนินจาทุกคนกันด้วยนะครับ คือในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนครับผมก็จะมาสอนหากระบวนท่านะทุกคนครับกระบวนท่าใหม่นั่นเองนะผมขอเรียกมันว่ากระบวนท่า 12 ล้านก็แล้วกันนะครับนี่มันก็คือกระบวนท่าอันนี้เลยนะครับทุกคนครับอันนี้เนี่ยมันอ่านว่าอะไรครับ Bruce Dragon Combo หรือเปล่าครับแต่ผมจะขอเรียกเป็นกระบวนท่า 12 ล้านแล้วกันนะฮะผมได้ข่าวมาว่ากระบวนท่านี้เนี่ย 12 ล้านเลยนะฮะทุกคนครับ <laughs> โคตรแพงนะฮะกระบวนท่าอะไรก็ไม่รู้นะครับอัปเดตหลังๆเนี่ยใช้เงินเยอะมากครับทุกคนโอเคครับทุกคนครับในการหากระบวนท่านี้นะครับก็ให้ทุกคนเนี่ย warp มาที่ Training Ground นะครับพอเรา warp มาที่ Training Ground แล้วใช่ไหมครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาหา quest boss นะครับ quest boss เนี่ยมันจะเขียนว่า Bruce Kenichi นะฮะทุกคนถ้าผมอ่านผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะฮะแล้วให้เรานะครับทำการฆ่าบอสตัวนี้แล้วก็เก็บคัมภีร์มันมานะครับเราก็จะได้กระบวนท่ามันมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการตีให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคครับทุกคนครับก็คือว่าผมเนี่ยตีบอสคัมภีร์ไม่ drop นะครับเอาเป็นว่าพอคัมภีร์มัน drop แล้วเนี่ยเราเก็บขึ้นมานะครับมันก็จะ drop เป็นคัมภีร์หน้าตาลักษณะไอคอนเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูนะครับว่ากระบวนท่านี้เนี่ยมันมีการโจมตีเป็นยังไงนะครับโอเคครับทุกคนฮะเดี๋ยวผมจะใช้ท่าการโจมตีนี้ให้ดูแล้วกันนะครับนี่เดี๋ยวผมจะกดเลยปุ๊บ กระโดดเข้าไปปั๊บถีบขึ้นฟ้าแล้วเหวี่ยงครับทุกคนเหวี่ยงปึ๊บแล้วก็ไม่ตามด้วยลูกเตะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมันเป็นไฟครับทุกคน แล้วเหมือนว่า skill นี้นะครับพอมันจบ combo แล้วเนี่ยมันจะสามารถให้เราเนี่ยต่อ combo ได้ต่อด้วยนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นทุกรอบหรือเปล่านะบางทีมันก็ไม่เป็นนะครับคือหลังจากที่มัน ปล่อยลูกเตะไฟเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะมีแบบว่าพาไอ้มอนตัวเนี้ยขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับให้เราเนี่ยสามารถต่อ combo ได้นะนี่ครับทุกคนปุ๊บเดี๋ยวดูนะฮะเวียงเวียงเวียงปั๊บปุ๊บ นี่ใช่ใช่ครับทุกคนใช่ใช่นี่เห็นไหมเราสามารถต่อ combo ได้นะครับ ผมคิดว่ากระบวนท่านี้เนี่ยส่วนตัวแล้วผมว่ามีประโยชน์นะครับ ถึงมันจะแพงนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่อยนะทุกคนครับ มันโหดจริงๆนะผมคิดว่านะ คือตอนที่เราเหวี่ยงมันไปนะครับ เราก็ยังตามไปต่อ combo ได้อีกนะทุกคน เดี๋ยวผมจะใช้ดูอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับ นี่เดี๋ยวดูนะปึ๊บนี่นะครับทุกคน ปั๊บนี่ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหวี่ยง แล้วก็ทุ่มลงพื้นแล้วก็ warp เข้าไปเห็นไหมเขาจะ warp เข้าไปงัดขึ้นฟ้าแล้วต่อ combo ได้อีกนะครับ คือแบบโหดมากครับทุกคน <laughs> ผมเองก็อยากได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนครับก็คือว่าการรีวิวกระบวนท่านะครับ แล้วก็การหากระบวนท่านี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ